สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับแอนช่อง Simple Life in USA วันนี้แอนจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องวีซ่าของแอนนะคะ ตั้งแต่วีซ่าแรก ที่แอนทำแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาในอเมริกาได้จนมาถึงณตอนนี้ได้เป็น ซิติเซน นะคะ แต่ก่อนอื่นแอนก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะที่ไม่ได้ลงคลิปบ่อยเนื่องจากว่า สองอาทิตย์ที่ผ่านมาแอนยุ่งมากเลยค่ะ แล้วแอนก็ กำลังจะเปิดธุรกิจใหม่นะคะ ธุรกิจใหม่ของแอนก็คืออันนี้ค่ะ Food Truck นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นการ draw ของ Food Truck ของแอนนะคะ ซึ่งตอนนี้แอนก็ กำลังที่จะ ติดต่อกับบริษัทที่ทำในเรื่องของ food truck แล้วก็ติดต่อในเรื่องของ license นะคะ แล้วก็ติดต่อ หลายๆคนเลยค่ะ ก็เป็นเป็นอะไรที่มันยุ่งมากเลยนะคะ แอนต้อง ก็ต้องขออภัยด้วย แต่วันนี้แอนก็ จะมาพูดในเรื่องของวีซ่านะคะ ตั้งแต่วีซ่าแรกเลยที่แอนทำแล้วก็มาอยู่ที่อเมริกาแล้วก็ได้เป็น citizen ของที่นี่นะคะ และวีซ่าแรกที่แอนได้ทำนะคะก็เป็นวีซ่า tourist ค่ะ เนื่องจากว่าเราได้คุยกันกับแฟนแล้วนะคะ ก็ได้ตัดสินใจว่าทำเป็นวีซ่า tourist ก่อน เพราะว่าอยากที่จะมาเยี่ยมญาติพี่น้องของแฟนนะคะ แต่ พอยื่นเอกสารไปแล้วปรากฏว่าไม่ผ่านนะคะ ไม่ผ่านนี้ก็เนื่องจากว่า แอนไป ให้สัมภาษณ์เขานะคะว่าแอนมี boyfriend ที่ ยู เอส เอ นะคะ แล้วตรงนี้ ท่านกงสุลเขาก็ไม่ให้ผ่านค่ะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพื่อนๆที่จะทำวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ มาที่อเมริกาเพื่อนๆอย่าบอกกับ คนสัมภาษณ์นะคะว่ารู้จักกับคนที่อยู่อเมริกานะคะ อย่างเช่นแอน มีความมั่นใจมากเลยค่ะว่ายังไงเราก็ต้องผ่านแน่นอน เพราะว่า เรามีทั้งร้านกาแฟแล้วก็มีเงินในบัญชีนะคะ แล้วก็มี แฟนเป็นคน ยู เอส เอ ด้วย แอนก็ตอบตรงๆเลยค่ะ แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ให้ผ่านค่ะ เพราะว่าเขากลัวเราจะไม่กลับมานะคะ ต่อมานะคะ เมื่อวีซ่าท่องเที่ยวของแอนไม่ผ่านนะคะ แอนก็ได้มาศึกษานะคะในอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ได้รู้ว่า ต้องทำวีซ่า K1 นะคะ เพราะว่าวีซ่า K1 นี้ก็คือ จะเหมาะกับเราที่สุด เพราะว่าเรามีแฟนอยู่ที่ USA นะคะ แล้วก็ จะง่ายต่อการทำวีซ่า fiancé ด้วย เพราะว่าเงื่อนไขของวีซ่า fiancé นี้ก็คือจะต้อง มาแต่งงานภายใน เก้าสิบ วันนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ คือถ้าเรามาถึงอเมริกาแล้วถ้าเราไม่ได้แต่งงานหรือว่าเราไม่ชอบทางผู้ชายนะคะ เราก็สามารถที่จะกลับบ้านไปได้นะคะ ก็หลังหลังจากนั้นนะคะแอนก็ได้ส่งเอกสารค่ะ ส่งเอกสารครั้งแรกเลยที่แอนส่งนะคะ ของวีซ่า K1 ก็ ไม่ผ่านค่ะ เนื่องจากว่า แฟนแอนได้ส่งจดหมายนะคะ แบบธรรมดาไปให้ ยู เอส ซี ไอ เอส ค่ะ แต่ว่าทาง ยู เอส ซี ไอ เอส ไม่ได้รับนะคะ แล้วก็เขาก็รอค่ะ คือถ้าทาง ยู เอส ซี ไอ เอส เขาไม่ได้รับจดหมายเราภายใน สี่สิบห้า วันเนี่ย เขาก็จะ deny เรานะคะ จดหมายนั้นก็สำคัญด้วยค่ะ คือทาง ยู เอส ซี ไอ เอส เขาขอเอกสารเพิ่มในเรื่องอว่าแอนพบปะกับ แฟนที่ไหนนะคะ ก็คือเขียนเป็นจดหมายแล้วก็เล่าให้กับทาง ยู เอส ซี ไอ เอส ฟังแล้วก็ส่งกลับนะคะ แต่พอดีจดหมายมันตกหล่นเนื่องจากว่าเราไม่ได้ ใช้ tracking นะคะ อันนี้ก็สำคัญนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากเพื่อนเพื่อนๆทำ K1 อยู่แล้วก็ส่งจดหมายส่งเอกสารอะไรกลับไปทาง ยู เอส ซี ไอ เอส แนะนำให้ใช้ tracking นะคะ ซึ่งซึ่งจะเป็นประโยชน์มากเลย เราสามารถที่จะเช็คได้ว่าจดหมายเราไปถึงไหนแล้วนะคะ ต่อมานะคะแอนก็ทำ K1 รอบที่สองค่ะ รอบรอบแรกเรามีประสบการณ์แล้วนะคะ รอบที่สองนี้เราก็ก็คือปรับปรุงจากรอบแรกนะคะ ก็เอกสารแน่นมากเลยค่ะ แน่นแน่นมากแล้วก็ มั่นใจแน่นอนว่าต้องผ่านนะคะ อันนี้แอนทำเองหมดเลยนะคะ โดยที่เราศึกษาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ จาก เพจต่างๆนะคะ อ่านแล้วก็ไปหาความรู้นะคะ แล้วก็อ่านข้อความของคนที่เขาเคย มีประสบการณ์มาแล้วนะคะ แล้วเราก็แก้ไขตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็มาปรับปรุงแล้วก็ส่งเอกสารแน่นขึ้น อัดทุกรูเลยค่ะ ที่เจ้าหน้าที่ ยู เอส ซี ไอ เอส เขาจะสอบถามหรือว่าให้เรามีเอกสารเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ส่งไปประมาณ หก เดือน หกถึงแปด เดือนค่ะ แอนก็ได้รับการสัมภาษณ์นะคะ แอนก็ไปสัมภาษณ์อยู่ที่กรุงเทพก่อนอพอไปสัมภาษณ์เสร็จแอนผ่านแล้วนะคะ หลังจากนั้นแอนก็ซื้อตั๋วบินเลยค่ะ เพราะว่าเราได้ วีซ่า fiancé เรียบร้อยแล้วนะคะ ในการบินมาอเมริกาแอนก็บินมาคนเดียวนะคะ โดยแอนก็ กล้าๆกลัวๆแต่แอนก็ไปศึกษาหาข้อมูลนะคะว่าเราจะนั่งเครื่องบินยังไง เพราะว่าเรามาคนเดียว ตอนนั้นแอนก็พาน้องหมามาด้วยนะคะ แอนก็ไปหาข้อมูลว่าจะพาน้องหมามายังไงนะคะ แล้วก็แอนจะต้องเอาอะไรใส่กระเป๋ามาบ้าง ตอนนั้นแอนก็ไม่ได้คิดอะไรเกี่ยวกับอาหารหรือว่าเสื้อผ้าเลยค่ะแอนก็คิดแค่ว่าจะเอาน้องหมาไปยังไงให้ปลอดภัยนะคะ แล้วแอนก็จะนั่งเครื่องยังไงเข้าห้องน้ำเครื่องบินยังไงนะคะ แล้วก็ก็คืออยู่ยังไงบนเครื่องบินนะคะ เพราะว่าแอนก็ไม่เคยบินนาน นานนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็ศึกษาในเรื่องของการต่อเครื่องด้วยนะคะ ว่าเวลาที่เรา จะต่อเครื่องนี้ เวลาที่เราจะเดินไป เวลาที่เราลงจากเครื่องแล้วเราก็ใช้เวลาในการเดินไปต่อเครื่องเดินไปยังเครื่องใหม่นะคะ มันใช้เวลาเท่าไหร่ แต่เวลาที่แฟนแอนซื้อตั๋วให้เขาก็จะมองตรงนี้ด้วยนะคะ เขาจะพักเวลาไว้ให้ประมาณสองชั่วโมงเลยค่ะ พอแอนมาถึงอเมริกานะคะ แอนก็ต้องแต่งงานนะคะ ก็เพื่อที่จะได้ได้ใบสมรสแล้วนะคะ แอนก็ รวบรวมเอกสารเพื่อที่จะทำกรีนการ์ดต่อค่ะแล้วก็แอนได้ทำกรีนการ์ด ยื่นเอกสารไปประมาณหกเดือนนะคะ แอนก็ได้กรีนการ์ด สอง ปีนะคะ คือกรีนการ์ด สอง ปีมันจะมีเวลาหมดอายุใช่ไหมคะ มันใกล้จะหมดอายุแล้วแอนก็ต่อกรีนการ์ด สิบ ปีเลยนะคะ รอกรีนการ์ด ten year ก็คือรอนานมาก มันอาจจะเป็นเพราะหนึ่งติดโควิดด้วยนะคะ แอนรอกรีนการ์ด ten year เกือบจะปีกว่าเลยค่ะ ถึงเวลาที่แอนจะ ลงทะเบียนยื่นเอกสารในเรื่องของ Citizen นะคะ คือเงื่อนไขที่เราสามารถที่จะสอบที่เราจะยื่นเอกสารได้เราก็ต้องอยู่ในอเมริกา สอง ปี เก้า เดือนนะคะ แล้วก็สามารถยื่นเอกสารสอบ Citizen ได้ แล้วแอนก็ ยื่นเอกสารค่ะ ในการสอบ Citizen นี้แอนใช้เวลาอยู่ที่ แปด เดือนนะคะ ใช้เวลาในการเรียนรู้ด้วยนะคะ เพราะว่าในการสอบ Citizen เราก็จะต้องเรียนรู้ในเรื่องของประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็การอ่านการเขียนนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของ Civic Test ค่ะ ตรงนี้ แอนก็ได้เรียนรู้ ก็คืออ่านหนังสืออย่างหนักเลยค่ะ แล้วก็ สอบผ่าน เมื่อสอบผ่านแล้วแอนก็ได้มาสาบานตนนะคะ ซึ่งการสาบานตนก็เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองนะคะ อันนี้ก็เป็น ประสบการณ์ที่แอน ทำวีซ่าตั้งแต่อยู่ที่เมืองไทยนะคะ จน จนมาอยู่ที่อเมริกาแล้วก็ได้เป็นพลเมืองของอเมริกานะคะ ก็มีเพื่อนๆนะคะได้ถามมาในเรื่องของการทำวีซ่า ซี อาร์ วัน นะคะ กับ K1 นะคะ คือจริงๆแล้ว K วัน กับ ซี อาร์ วัน นี้แตกต่างกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง K วัน นะจะต้องไม่แต่งงานนะคะ ก็คือจะต้องไม่จดทะเบียนที่ประเทศไทยนะคะ ก็สามารถที่จะทำ K วัน ได้ K วัน นี้คือ ผู้หญิงกับผู้ชายต้องเจอกันภายใน สอง ปี แล้วก็ต้องมีเอกสาร ในการเจอกันภายใน สอง ปีนะคะ แล้วก็เราต้องมีหลักฐานในการเจอกันด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของ ซี อาร์ วัน ซี อาร์ วัน นี้ถ้า ถ้าคุณแต่งงานแล้ว แล้วก็จดทะเบียนอยู่ที่เมืองไทย อันนี้ก็คือทำ ซี อาร์ วัน เลยนะคะ แล้วก็ต้องมีหลักฐานในเรื่องของการพบปะกันอยู่ด้วยกัน ซี อาร์ วัน นี้จะต้องมีเอกสารในเรื่องของใบทะเบียนสมรส แล้วก็เอกสารทาง ทางความสัมพันธ์นะคะ ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ แล้วก็ถ้าหากถ้าหากว่าผ่านแล้วนะคะ แล้วก็มาที่อเมริกาก็จะได้ กรีนการ์ด two year เลยนะคะ จะรอไม่นาน แต่ว่าถ้าคุณทำ K วัน นะคะ แล้วก็มาที่อเมริกาคุณจะต้องมาเริ่มทำเหมือนกับวีซ่าใหม่เลยค่ะ ก็คือจะต้องนำ ก็คือจะต้องมาจดทะเบียนที่อเมริกา แล้วก็นำใบทะเบียนสมรสนะคะ ไปทำกรีนการ์ด two year นะคะ แล้วก็ทำกรีนการ์ด ten year แล้วก็ถึงมา ทำเป็น citizen นะคะ มันจะแตกต่างกันนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆสะดวกที่จะทำ ซี อาร์ วัน ก็แนะนำเลยค่ะ เพราะว่า ซี อาร์ วัน นี้ก็คือ สะดวกมากเลย เพราะว่าทำที่เมืองไทยแล้ว การรอคอยนี่ก็เหมือนเหมือนกันนะคะ ประมาณอยู่ที่ หก เดือนถึง สิบห้า เดือนเนาะ แต่ว่าบางคนเอกสารแน่นมากเลย ก็ หก เดือนก็ผ่านแล้วค่ะ แล้วก็ ซี อาร์ วัน นี้ก็คือได้กรีนการ์ดเลยเมื่อ เมื่อคุณเข้ามาที่อเมริกานะคะ คุณได้กรีนการ์ดเลย คุณไม่ต้องไปทำกรีนการ์ดอีกนะคะ และนี่ก็เป็นประสบการณ์ของแอนที่ทำวีซ่าเข้ามาอเมริกานะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆที่จะทำวีซ่า K วัน หรือ ซี อาร์ วัน นะคะ แอนก็จะแนะนำเพจนะคะ ชื่อเพจว่านะคะ ยู เอส Visa for Thai dot com นะคะ เพจนี้จะเป็นเพจที่มีข้อมูลที่แน่นมากเลยนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆเข้าไปอ่านและก็เข้าไปศึกษาสนใจวีซ่าอะไรก็ศึกษาอ่านหลายๆรอบนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีข้อมูลแน่นแล้วก็ส่งเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่โดยที่เจ้าหน้าที่ก็ จะไม่สงสัยใด ๆ หรือว่าขอเอกสารเพิ่มเติมนะคะ และก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามชมและเป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้แอนด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ